วันนี้พิมจะไปงานสู่ขอตามธรรมเนียมประเพณีของชนเผ่าอาข่าความเชื่อดั้งเดิมค่ะ ที่ต้องบอกว่าอาข่าความเชื่อดั้งเดิมเพราะว่าปัจจุบันคนอาข่าส่วนใหญ่ไปนับถือศาสนาอื่น ทำให้ไม่ค่อยได้เห็นพิธีแบบนี้นะคะ แต่พิธีวันนี้ก็อาจจะไม่เต็มรูปแบบค่ะ ที่นี่คือหมู่บ้านแม่จันใต้นะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่นับถือบรรพบุรุษหรือความเชื่อดั้งเดิมของอาข่าเกือบทั้งหมู่บ้าน และยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมไว้ค่ะ ญาติผู้ใหญ่ของทางฝ่ายชายมาถึงแล้วก็มารอเวลาพิธีเริ่มค่ะ ฝ่ายชายจะต้องทำพิธียกเหล้าให้แก่พ่อแม่พี่ชายและพี่สะใภ้ของฝ่ายหญิงนะคะ เริ่มจากยกให้แม่ของฝ่ายหญิงก่อนค่ะ ระหว่างนี้ก็จะมีคนมาคอยกลั่นแกล้งมาขวางไม่ให้ยกเหล้าสำเร็จโดยเร็วค่ะ เหมือนเป็นด่านพิสูจน์ความอดทนของฝ่ายชายนะคะ เป็นการเล่นหยอกล้อเพื่อให้มีสีสันในงานค่ะ ไม่ได้มีการทะเลาะหรือว่าผิดใจกันนะคะ แต่วันนี้คนขวางต้องยอมแพ้ค่ะ เพราะฝ่ายชายมีคนมาช่วยกันเยอะมาก เรียกได้ว่าคนในแม่จันใต้มาขวางทั้งหมู่บ้านก็คงจะฉุดเราไม่อยู่ค่ะ พอยกเหล้าให้แม่ของฝ่ายหญิงแล้วก็ตามด้วยพ่อพี่ชายและพี่สะใภ้ตามลำดับค่ะ จริงๆธรรมเนียมเดิมต้องยกเหล้า3 คืนนะคะ แต่ตอนนี้รวบรัดให้จบในคืนเดียวค่ะ เสร็จพิธีก็มาทานข้าวร่วมกัน และนี่คืออาหารสำหรับมื้อนี้ค่ะ สำคัญที่ข้าวต้มนะคะ เขาบอกว่าคนที่มาในงานต้องทานทุกคนค่ะ แต่ก่อนที่จะให้พวกเราทานเนี่ยต้องให้ญาติผู้ใหญ่ของทางฝ่ายหญิงทานก่อนนะคะ สำหรับคืนนี้พวกเราจะนอนค้างกันที่นี่ค่ะ ขอตัดภาพมาที่เช้าอีกวันเลยนะคะ วันนี้เราจะต้องพาว่าที่เจ้าสาวเดินไปถึงประตูหมู่บ้านตรงโน้นเลยค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณ 1 กิโลเมตร แต่ตอนนี้ต้องมาเตรียมกับข้าวสำหรับมื้อเช้าก่อนค่ะ มาถึงถิ่นกาแฟก็มีกาแฟบริการค่ะ ต้องลิ้มรสรสชาติกาแฟกันหน่อย มากี่ครั้งก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยค่ะ กาแฟหอมอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ เตรียมกับข้าวเสร็จก็มาทานข้าวเช้าร่วมกันนะคะ พอทานข้าวเสร็จแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้พรก่อนที่ให้ญาติฝ่ายหญิงที่เป็นผู้ชายยกขันโตกออกไปค่ะ จากนั้นก็จะมาเริ่มพิธีส่งตัวว่าที่เจ้าสาวนะคะ พี่ชายของว่าที่เจ้าสาวจะเตรียมถุงย่ามที่ใส่ห่อข้าวและไข่ต้มมอบให้กับน้องสาวค่ะ อันนี้ว่าที่เจ้าสาวต้องเอาไปทานหลังจากที่ออกประตูหมู่บ้านไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ทางครอบครัวและญาติของว่าที่เจ้าสาวจะส่งได้แค่ที่นี่ค่ะ จะไม่สามารถไปส่งถึงประตูหมู่บ้าน และไม่สามารถไปร่วมพิธีแต่งงานนะคะ เพราะถือว่าเป็นลูกของบ้านอื่นไปเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากแต่งงานแล้วก็สามารถกลับมาเยี่ยมบ้านได้ปกตินะคะ พอทำพิธีกล่าวลาพ่อแม่เสร็จแล้วก็จะพาว่าที่เจ้าสาวเดินไปที่ประตูหมู่บ้านค่ะ จะต้องเอาเสื้อคลุมที่ศีรษะของว่าที่เจ้าสาวด้วยนะคะ ระหว่างทางที่ว่าที่เจ้าสาวเดินไปถึงประตูหมู่บ้านก็จะมีคนมาขวาง มากลั่นแกล้งเพื่อยื้อเวลาค่ะ อันนี้ก็เหมือนด่านพิสูจน์ความอดทนของว่าที่เจ้าสาวนะคะ และเหมือนเป็นนายบอกว่าชีวิตต่อจากนี้จะไม่ง่ายค่ะ ว่าที่เจ้าสาวต้องคอยประคองสายสะพายถุงย่ามไว้ที่ศีรษะไม่ให้ร่วงนะคะ กว่าจะเดินมาถึงประตูหมู่บ้านอุปสรรคเยอะจริงๆค่ะ พิมพ์ละสงสารว่าที่เจ้าสาวจริงๆ เล่นเอารองเท้าเกือบขาดเลยค่ะ แต่ในที่สุดก็มาถึงประตูหมู่บ้านแล้วนะคะ พอมาถึงที่นี่ก็จะเปิดถุงย่ามแล้วเอาห่อข้าวและไข่ต้มมาทานให้หมดค่ะ ถือว่าต่อจากนี้ว่าที่เจ้าสาวจะไม่ใช่คนของที่นี่แล้วนะคะ พิธีสำหรับทางบ้านฝ่ายหญิงก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ จากนี้ก็จะพาไปบ้านฝ่ายชายเพื่อทำพิธีที่โน่นต่อค่ะ แต่กว่าจะออกจากหมู่บ้านนี้ได้มันไม่ง่ายเลยค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าที่เจ้าสาวจะเดินออกจากประตูหมู่บ้านไปแล้ว แต่ว่ารถของเราออกไม่ได้ค่ะ มีคนมาขวางหน้ารถตลอดเลยค่ะ พอยกคนหนึ่งออกไปก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาแทรก ด่านนี้กว่าจะผ่านไปได้ไม่ง่ายเลยค่ะ เขาจะคอยมาขวางคันแล้วคันเล่า กว่าจะผ่านไปได้หมดเสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ตอนนี้ก็รอขบวนพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันนะคะ ขบวนรถรับเจ้าสาววันนี้ยาวมากเลยค่ะ มีรถประมาณ 20 คันนะคะ พอมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านก็จะให้ว่าที่เจ้าสาวลงจากรถค่ะ ยังคงเอาเสื้อคลุมที่ศีรษะไว้เหมือนเดิมนะคะ มาถึงตรงนี้แม่ของว่าที่เจ้าบ่าวจะออกมารับค่ะ แล้วก็เดินไปที่บ้านของว่าที่เจ้าบ่าวกันนะคะ ว่าที่เจ้าบ่าวจะเดินนำขบวนแล้วก็เดินเข้าบ้านก่อนค่ะ ว่าที่เจ้าบ่าวนับถือศาสนาคริสต์นะคะ พิธีก็จะรวบรัดหน่อยค่ะ พอเดินมาถึงบ้านของว่าที่เจ้าบ่าวแล้วว่าที่เจ้าสาวต้องก้าวเท้าซ้ายเข้าบ้านก่อนค่ะ จากนั้นแม่ของว่าที่เจ้าบ่าวก็จะนำข้าวและไข่ต้มมาให้ว่าที่เจ้าสาวทานค่ะ อันนี้ต้องทานให้หมดภายในสามคำนะคะ พิธีนี้เป็นการบอกกล่าวว่าว่าที่เจ้าสาวเป็นคนของบ้านนี้แล้วค่ะ พิธีสำหรับวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ สำหรับพิธีแต่งงานก็จะมีในวันถัดไปค่ะ พิมพ์ขอแสดงความยินดีกับพี่ฟ้าและพี่ภูด้วยนะคะ